สวัสดีครับ วันนี้มานำเสนอ รถหกล้อ ISUZU NPR หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงนะครับ รถคันนี้จดทะเบียนปี ห้าหก ครับ รถสวยพร้อมใช้งานครับ รถเดิมนะครับคันนี้ หัวเดิม อุปกรณ์ข้างในครบ แอร์เย็นครับ เราเก็บ งานสีกระบะใหม่ครับ แต่หัวสีเดิมครับ ตรงขางเหล็กเราขึ้นให้ใหม่นะครับ กระบะเหล็กทั้งลูก กระบะสวยๆ คัสซีสวยรถ คันนี้ปีห้าหกครับ ยาวห้าเมตร เปิดราคาไว้ที่ห้าแสนหกครับ ต่อรองได้ครับ คัสซีสวยครับ รถ เป็นรถบรรทุก ของชำนะครับ วิ่งในเมืองครับ ยังไม่เคยเสริมแหนบนะครับ ไม่เคยบรรทุกหนัก ไม้ อยู่ที่แสนเก้านะครับคันนี้ ไม้แสนเก้ารถสวยๆเลย รถสวยสี่คันครับ เป็นร้อยห้าสิบแรง สีสวยๆแหนบเดิมๆมันยังไม่ได้เสริมนะครับ ไม่เคยบรรทุกหนัก คัสซีสวยมาก ไม้แสนเก้า หัวเดิมๆนะครับ แอร์เย็นภาษีเต็ม ภาษีปี หกเก้านะครับ ผ่อนข้างในครบ ฟังเสียงเครื่องนะครับ เดิมๆนะครับ บางๆ งานสวยๆ ครับเครื่องนิ่มๆนะครับ ไม้แสนเก้า หัวไม่มีปูนะครับ เดิมทุกชิ้น เครื่องนะครับ รับประกันเครื่องยนต์ครับไม่หลวม เครื่องนิ่มๆนะครับใช้ได้ยาวๆ สนใจก็โทร มาสอบถามได้นะครับ ต่อรองได้เยอะ ตั้งไว้เผื่อต่อนะครับ ก็โทรศูนย์หกสองหนึ่งเจ็ดแปดห้าแปดสามสองนะครับ เบอร์โทรเดิมนะครับ หรือ add ไลน์มาก็ได้นะครับ รถสวยๆครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ